เอียงอยู่แล้วเนี่ย
จับปูมันไม่ยิงเลยเหยียบไปเลย
เหยียบแผ่นไม้ดีๆให้เต็มแผ่นน่ะ
นี่ไงที่ไฟวางใช่ปะ ใช่
เราเดินไปขึ้นนู้นเลยรถมามันมีมันขึ้นทางนี่ก็ตรงนี้ไง
แต่พี่เห็นก้อนหินใหญ่มากเลยมัน
เนี่ยจะรถไปเลย
เหมือน เหมือนเหยียบอ่าแผ่นที่มันเป็นแผ่นดินน่ะจะสบายใจกว่าแผ่นไม้
มาเลยมาเลยมารับมา
โอ้อุตส่าห์ขึ้นมาตั้งไก่
เจ้า
แล้วหนูจะขึ้นไปอีกทำไม
อ่ะไม่ใช่
คือถ้าหนูพวกหนูไม่มาเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เนี่ยเราเราถามพี่เขาข้างหน้าเมื่อกี้เขาบอกเขามาจากข้างล่าง
ฮะ
เขาก็จะไปหาข้างบนเหมือนกันเราก็จะไปข้างบน
เราขึ้นบนเลยสุดๆเลย
เนี่ยถามพี่ข้างหน้า
เหรอ
โหได้ไปบ้านยาเหมือนเดิมไหมเลย
พี่ครับ พี่
ทางไอไอไอทางที่มานี่คือไม่มีทางขึ้นเหรอ
ไม่มีเนี่ย
ไม่มีเหรออ่ะแล้วเขาขึ้นกันทางไหนชั้นเจ็ดอ่ะ
ไม่รู้
เพราะเมื่อก่อนจำได้ว่าที่เคยมาเคยเคยขึ้นชั้นเจ็ดไปถึงข้างบนเลย ใช่ตรงตรงธงเลยตรงธงธงชาติไทยอ่ะ
มันไม่มี
ไม่รู้
ไม่ เอาเหรอแต่ที่ที่
มันเซ็ตลงไม่ดีมันเซ็ตลงเลย
ที่วนมาก็คือวนมาจากทางนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ได้ย้อนเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อือหือ
ลองเลยนะ
แต่ทางนั้นน่าจะลำบากสำหรับถ้ามีเด็กอะ
ไปแล้วต้องรับบ้างแล้ว
ระวังระวังยาก
นั่นเป็นแล้ว
ทางนี้ยังดูโอเคกว่า
ตัดต่อดี
แต่หนูไม่ได้เด็ก
อืม
มีนกสองเลยนะ เดินเดินเดินห่างๆ
อย่าได้อย่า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 เพิ่งไปเร็ว
กระจายกระจาย
เอออุตส่าห์
เพราะบันทึกวิดีโอไว้ทุกอย่างพอไปถึงข้างล่างเนี่ยเปิดให้แม่ดูนะ
กาลีระวังมันเป็นต้นหมาเนี่ยนะ
เนี่ยเดินไม้เดินเลยไม้กัน
ระวังลูกระวังระวังระวังอย่า ไปอยู่กับพ่อเฒ่าไปยาดาไป ไปอยู่กับพ่อเฒ่า
เออหนูตาขอหายนะเลย
อย่าได้เราข้างหน้าไม่ได้
อี
อ่ะค่อยๆเดินทั้งนั้นอ่ะ
อี
อย่าดารินอย่าซน
ไม่เหยียบได้เลื่อน
โอ้โหก้อนหินเนี่ยเขาตั้งอ่ะ
นะ
เขาขึ้นไป
หินนี้มันเป็นหินธรรมชาติ มันเป็นหินก้อนเดียวเป็นก้อนใหญ่ๆเลย
ถ้าไปเจอนี่แหละเจอนี่นะ
นี่ไง
ใช่
ระวังเราไม่ได้เลยจะดี
บอล ยังไม่รู้พอไปถึงก๊อกปุ๊บกินน้ำเลย
อย่าได้เดินข้างหลังไปเลยไม่ต้องมาโน่นนี่
อันไหน อันไหนมีก๊อกนู่นรีบกินเลยจ้ะ พ่อผมนี่มันใช่จริงๆเลยขึ้นมา
เดี๋ยวแข้งเรานะ
น่ะน่ะน่ะยาดาเห็นไหมเห็นไหมสะดุดอ่ะ
อย่าเดินไปได้เลย
ถ้าหนูสะดุดถ้าหนูสะดุดแล้วตกลงไปเนี่ยไม่รอด โอเคไหม
ไม่รอดแน่นอนนะ
ไม่รถแน่นอน
ก็รองเท้าคู่ที่ปกติหนูใส่สามสอง
จะรองเท้าคู่ไหนถ้าถ้าหนูใส่หนูก็ต้องระมัดระวัง
ถึงแล้ว
เออ
ของข้า
ตกชาติ
รอก่อน
นั่นตกชาตินะ
โอ้นั่นมันยอด
รอก่อนยาดารอก่อน รอก่อนค่อยๆไปค่อยๆไปไปทีละชุด
วันนี้
น้ำหนักมันจะได้เฉลี่ยกันไป
จะเอาก็
แล้วก็แผ่นไม้มันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่มาก
ไปขึ้นมา
ใช่ใช่
วินเรือแตกก่อนแล้วเนี่ยพ่อตกลงตายมาเลยจมแล้วตาย
ไม่ใช่ คนละข้างกันเลยไป
ก็พ่อต้องจับหนูไว้กลัวหนูวิ่ง
ฟังก็ไม่เจอแล้ว
ถึงไม่ได้เลยเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าเราตกชาติ
อย่าดาค่อยๆเดินอย่าสะดุดเด็ดขาดเดินดีๆยกขาสูงๆ
นี่ไม้เปล่าเนี่ย
ยาดา เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้หนูยังมีรูปเลย หนูยังไม่มีรูปกับน้องเลย
มาทางนี้แหละ ชาติเห็นแล้วเนี่ย มาทางนี้ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวมันจะมีจุดถ่ายรูปตรงนั้นนะยาดาเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ
แต่เมื่อกี้เราไปเห็นทางลงอยู่ตรงนั้น
พักผ่อนก่อนไหมคะ พักผ่อนก่อนไหม นั่งก่อนไหม นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
นั่งก่อนเดี๋ยวไปเร็วจะได้
อ่ะ
ลองไปก่อนนะ
อ่ะกินน้ำก่อน
มอบกินน้ำไปอ่ะถ้าพ่อนายก็พ่อนายไม่เห็นในตาเลยอ่ะหาดูอ่ะ ตอนนี้ตาไม่อยู่ ตอนนี้ตาไปแน่ๆ
จับกล้องถ่ายวิดีโอยังมือสั่นเลย
เมื่อกี้ที่ออกมาทางนั้นนึกว่าขึ้นไปที่ธงชาติ
เขาบอกว่ามันเป็นอะไรขึ้นได้ขึ้นได้ใช่ไหมมันชันด้วย
ใช่ ใช่
นึกว่าขึ้นไปที่ธงชาติเมื่อกี้ที่เลี้ยว
ขึ้นไปได้
ไม่ มันมันมีขึ้นเลยไปหนึ่งอันหนึ่งมันที่มันเป็นช่องแคบๆอ่ะ อันนั้นน่ะต้องมุดขึ้นไป
ขึ้นไปได้
ขึ้นได้
เลี้ยวมาตอนนี้เหรอ
ใช่ แต่เขาก็น่าจะไม่ได้สังเกตเพราะว่าเคยมาอยู่รอบหนึ่งขึ้นได้ตรงนั้น
อ๋อน้าหลงเห็นนะเมื่อกี้
เฮ้ยตึกชาตินะขึ้นไปได้เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่แล้วเห็นธงชาติแต่ไม่รู้มัน